สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาขาเสนา มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบจำนวน 94,193 แปลง ประชาชนมาติดต่อขอรับบริการประมาณ 25,000 รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐต่อปีมากกว่า 117 ล้านบาท บริหารงานโดย นายสลายุทธ สงวนศักดิ์ เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง หรือจนกว่าผู้รับบริการจะได้รับบริการจนแล้วเสร็จ การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวก มีป้ายบอกทางและยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่าน Smart Land Application หรือค้นหาได้จาก Google Maps ภายในสำนักงานที่ดินมีแผนผัง ระบบการให้บริการ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการ พร้อมทั้งมีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองและให้คำแนะนำในการรับบริการ มีระบบการจัดคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม ออกแบบพื้นที่ใช้งานเพื่อให้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีจุดประเมินความพึงพอใจ มีป้ายเตือนพื้นที่อันตราย บริการน้ำดื่ม Wi-Fi จุดพักรอ ที่จัดเตรียมเอกสาร เจ้าหน้าที่มีป้ายชื่อสกุลและเบอร์โทรศัพท์ และประกาศเจ้าหน้าที่ดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน พื้นที่ให้บริการมีแสงสว่างเพียงพอ มีที่จอดรถและที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำชายหญิง และห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ มีตารางตรวจเช็คการทำความสะอาด นอกจากนี้ยังมีห้องอาบน้ำละหมาดสำหรับชาวมุสลิมที่มาใช้บริการณสำนักงานที่ดิน การจัดภูมิทัศน์ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว อีกทั้งมีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสาขาเสนา คำนึงถึงการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม ให้แก่ผู้พิการ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ ด้วยช่องบริการพิเศษ Special Service บริการเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว ได้แก่ที่จอดรถ พร้อมกริ่ง เรียกกรณีต้องการความช่วยเหลือ ทางลาด พร้อมราวกันตก จุดให้บริการสำหรับบุคคลพิเศษ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ มีที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ สัญญาณเสียงและแสงสำหรับขอความช่วยเหลือ จุดบริการน้ำดื่ม และถังขยะแบบเคลื่อนที่ได้ กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์โดยรอบสำนักงาน มีการปลูกผักสวนครัว มีลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่าย สะดวก มีจอแสดงลำดับคิวบริการที่สามารถมองเห็นได้ชัด มีการแยกประเภทงานที่ให้บริการเช่น ช่องบริการเบ็ดเตล็ดเป็นต้น มีระบบแจ้งเตือนและติดตามให้ผู้รับบริการมาดำเนินการต่อ กรณีกระบวนงานที่ไม่แล้วเสร็จภายในวันเดียว ทางโทรศัพท์ และแอปพลิเคชัน LINE ที่ดินเสนา มีช่องทางการให้บริการออนไลน์หลากหลายรูปแบบอาทิ Smart Land แอปเดียวจบครบทุกเรื่องที่ดิน การให้บริการทำนิติกรรมต่างสำนักงานที่ดินด้วยระบบ LandsFax การจองคิวจดทะเบียนและรังวัดล่วงหน้าผ่าน EQLand การรับชำระค่าธรรมเนียมผ่านเครื่อง EDC หรือสแกน QR Code ผ่าน mobile app มีช่องทางการรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น Line แอดที่ดินเสนา Facebook กล่องรับความคิดเห็นโทรศัพท์ มีศูนย์ดำรงธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้ได้จัดทำแผนรองรับกรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่สามารถใช้เครื่องพิมพ์ดีดพิมพ์สัญญา มีระบบสำรองไฟขนาดใหญ่ มีการติดตั้งถังดับเพลิง และมีการซักซ้อมการใช้งานอยู่เสมอ บุคลากรมีเพียงพอสามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ในช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการเป็นจำนวนมาก มีการยกระดับมาตรฐานคุณภาพบริการ มีระบบฐานข้อมูลที่อำนวยความสะดวกให้กับฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และบูรณาการข้อมูลกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง และข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ทำให้ไม่มีการเรียกเก็บสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจากผู้รับบริการ ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ RTK GNSS Network ที่มีความถูกต้องและแม่นยำสูงมาใช้ในการรังวัด สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสาขาเสนา ให้บริการประชาชนด้วยความเต็มใจ โดยมีผลสำรวจการประเมินในระยะ 1 ปี ผู้รับบริการมีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 92.71 และพัฒนาศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อการบริการประชาชนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด